บ๊ายบายก่อนเด็กๆ1 2 3ลุยว้าว เริ่มเลยครับ โอ้โห 1 2 3ยูฮู 2 3ลุย let's go จุดนี้จะมีสไลเดอร์นะครับที่มีน้ำร่วงลงมาแบบนี้ครับผมแน่ สนุกไหมครับสนุกไหมโอเค มานี่ครับโอ้โหน้องเฟรมห้องนอนสวยไหม เดี๋ยวพลพาไปชมบรรยากาศของสระน้ำโซนที่3นะครับ ตอนนี้ลุงพลกับแม่น้อยมาอยู่ตรงชายหาดของโรงแรมลาวินทาบีชรีสอร์ทแล้วนะครับบรรยากาศโอเคเลยครับมีต้นปาล์มนะครับตลอดชายหาดเลยครับผม เนี่ยครับ มาครับทุกคนตอนนี้ลุงพลก็มาอยู่ที่หน้าทางเข้ารีสอร์ทลาวินทารีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศล็อบบี้กันครับไป เมื่อเข้ามาถึงด้านในนะทุกคนนี่เข้าไป เอาของลงที่ล็อบบี้ด้านนี้ก่อนเลยครับ ที่นี่เช็คอินกี่โมงนะแม่น้อย
เช็คอินบ่ายสาม
เช็คอินบ่ายสามเช็คเอาท์เที่ยงนะทุกคน ตอนนี้ พวกเราก็มาอยู่ที่หน้า ล็อบบี้แล้วนะครับโอเคตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยกของพวกเราไปห้องพักเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูที่จอดรถกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวลุงพลพาชมบรรยากาศ ตั้งแต่หน้าล็อบบี้ไปจนถึงห้องพักเลยครับลุงพลมาพักเป็นเวลา2วัน1คืนนะครับมารอบนี้พิเศษคือมากับ น้าๆของน้องเฟรมนะครับจองทั้งหมด4ห้องทุกคนเดี๋ยวจะรีวิวให้ครบทุกห้องเลยครับ ไปแต่เดี๋ยวตอนนี้ ไป ลานจอดรถก่อนนะครับ ที่จอดรถที่นี่จะ อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็จะ วิ่งเข้าเลียบกับโรงแรมไปเลยทุกคนเนี่ยครับ ร่มครับ โอเคทุกคนตอนนี้ถึงที่จอดรถแล้วครับไปเดี๋ยวลงไปชมบรรยากาศกันครับ ที่จอดรถ จะประมาณนี้เลยร่มๆแบบนี้ครับแล้วก็ ตึกที่ห้องพักของลุงพลอยู่ก็เป็นตึกเนี้ยครับผม นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะเนี่ยครับด้านนี้ก็จะเป็น ห้องพักของพวกเราครับ บรรยากาศดีนะร่มรื่นดีครับตอนนี้มาถึงบริเวณทางเข้าล็อบบี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศล็อบบี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะไล่ไปตั้งแต่ทางเดินจนไปจนถึงบรรยากาศห้องพักของลุงพลที่มาในรอบนี้4ห้องนะครับไปครับบรรยากาศล็อบบี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่ครับ ลุงพลมาถึงที่นี่ตอนบ่ายสองนะครับที่นี่เช็คอินบ่ายสามแต่โชคดีคือเช็คอินบ่ายสองเสร็จปุ๊บก็ได้เข้าห้องเลยครับเนี่ยครับ บรรยากาศล็อบบี้ จะคล้ายๆสไตล์บาหลีนะ วันที่ลุงพลมาวันนี้เป็นวันศุกร์นะโอเคแม่น้อยจากที่แม่น้อยเช็คอินตะกี้เนี้ยเจ้าหน้าที่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่แนะนำดีค่ะบริการดี
เป็นกันเองเนาะ
ใช่
ครับตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินไปห้องพักแล้วครับ โรงแรมที่นี่นะทุกคนจะมีสระน้ำให้เล่นถึง3สระน้ำแล้วครับเดี๋ยวลุงพลพาไปชมนะและที่สำคัญก็คือที่เนี่ยติดทะเลมีชายหาดส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยครับตอนนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมถึงทางที่จะเดินไปห้องพักแล้วครับไปเลยไปห้องพักกัน นี่ครับ ตึกนี้แหละครับคือตึกห้องพักของพวกเรา ห้องลุงพลจะอยู่ชั้น3นะครับไปเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปน้องเฟรมกดชั้น3เลยลูก ฟื้บชั้น3นะครับไปลุยไปห้องพักเรากัน ชั้น3เลี้ยวขวาไปเลยสุดทางห้องใหญ่ที่สุดสำหรับชั้นนี้ครับไปเดี๋ยวไปดูห้องแรกกันก่อนเลยครับ
นี่1369เป็นห้อง superior เหมือนกันนะคะ
แล้วก็เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด
ใช่
ไปเดี๋ยวไปชมกันครับ
มา
นี่ครับภายในห้องก็จะประมาณนี้ครับ โอ้โหนี่กินเบียร์กันแล้วเหรอเนี่ยฮะ สาวสวย สาวสวยผู้ที่ไม่ยอมเปิดหน้าอ้าวเนี่ยประกรณ์เมาหรือยัง นี่ครับโอ้ ห้องลุงพลแท้ๆนะครับตอนนี้น้าๆของน้องเฟรม มากินเบียร์เมากันแล้วทุกคนโอ้โหเนี่ยครับ โอเค นะครับอันนี้คือบรรยากาศห้องของลุงพลนะครับ ห้องนี้ก็จะใหญ่สุดนะครับในจำนวน4ห้องที่มาพักวันนี้นะที่มาจองเนี่ยครับ มุมนี้จะเป็นมุมด้านในนะเนี่ยครับบรรยากาศโอ้ มันเป็นสีครีมเนาะตัดกับไฟสี warm white เนี่ยครับ สวยงามมากทุกคนเนี่ยครับ โอ้ห้องมันกว้างมากเลยอ่ะ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นๆแบบนี้นะกินเบียร์สุดยอดทุกคน ไปชมห้องนอนกันบ้างครับ ห้องนอนเมื่อเปิดเข้ามานี่ครับโอ้โหน้องเฟรมห้องนอนสวยไหม เจอทีวีจอใหญ่ก่อนเลยกระโดดไปเลยลูกนี่ครับ ที่นอน king size ครับนอนจุใจไปเลยวันนี้ เตียงนุ่มไหมลูก นุ่มมากนะครับโอ้โห ครับมุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของห้องนอนลุงพลนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมด้านในห้องกันต่อเลยครับผมว่าบรรยากาศเป็นยังไง จุดนี้จะเป็นอะไรลูก ตู้เย็นเปิดซิตู้เย็นมีของกินไหมตู้เย็นก็จะมีเครื่องดื่มนะครับพวกนี้ก็ทานได้นะทุกคน ถัดมาด้านบนก็จะเป็นชุดชากาแฟ ใช่แล้วก็เป็นถั่ว กระติกสแตนเลสใส่น้ำแข็ง ถัดมาจากตู้เย็นนะเปิดเลยครับตู้เสื้อผ้าบานใหญ่มากน้องเฟรมยังเข้าไปอยู่ได้อะจ๊ะเอ๋นี่ดูสิ บานใหญ่มากทุกคน โอ้โห
มีกระเป๋าด้วยนะ
กระเป๋าหวายถักสวยงามมาก
เอาไว้ใส่ไว้ตรง
ใช่ อ่ะไปดูอีกชั้นหนึ่ง ด้านในก็จะเป็นอีกบานหนึ่งนะครับ เป็นแบบ built-in สวยงามมากนี่ครับ โอ้ ห้องนี้มีลิ้นชักช่องเก็บของเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะทุกคนอ่ะไป ปิดซิ ตรงนี้นั่งได้ไหมโอ้ ด้านในก็มี ชั้นวางของด้วยนี่ หรือสามารถจะมานั่งได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมห้องน้ำกันต่อเลยครับน้องเฟรมพาทัวร์ห้องน้ำหน่อยสิ ห้องน้ำห้องของเราเป็นยังไงบ้าง เปิดเข้ามานี่อ่างล้างหน้า สองอ่างลายกระหนกเลิศหรูไฮโซมาก น้ำไหล โอ้โห แล้วน้องเฟรมดูนี่ ทุกคนดูกระจกบานใหญ่ มันดูกว้างมาก ถัดไปด้านในจะเป็นชักโครกนะครับ นี่ กระจกใส โอ้ สวยงามอ่ะ นั่งสบายไหมลูก มีโทรศัพท์ด้วยแล้วก็มีอะไรสองอันกระดาษเช็ดชู่ใช่ไหม โอเค โอ้ ห้องนี้ห้องน้ำใหญ่มากทุกคน มา อ่ะไปเดี๋ยวไปลงอ่างดูสิลูก ลงอ่างสิ ถัดมาจะเป็น ห้อง shower นะครับ ห้องอาบน้ำครับผม นี่ และที่สำคัญเปิดบาน เฟี้ยมได้ด้วยนี่ โอ้โห เนี่ยครับ แล้วพอเปิดอย่างเงี้ยครับ มันยิ่งทำให้ห้องกว้างขึ้นนะครับ เนี่ยดูสิ โอเคครับ บรรยากาศภายในห้องนอนลุงพลก็จะประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศระเบียงกันบ้างครับ ว่าจะดีสวยงามยังไงกันบ้างนะครับไปลุย เดี๋ยวออกไปทางนี้แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวลุงพลพาวนซ้ายไปนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวให้แม่น้อยกับน้องเฟรมเปิดนะ เนี่ยครับ บรรยากาศ ห้องที่ลุงพลอยู่เนี่ยมันเป็นห้องมุมด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันเลยได้พื้นที่ค่อนข้างกว้างครับเนาะแม่เนาะ ก็ตรงระเบียงนะครับ ก็จะมี โซฟาเบดนะครับ เอาไว้นอนชมบรรยากาศเนี่ยครับ ถัดเข้าไปจาก sofa bed ที่น้องเฟรมกับแม่น้อยนั่งเมื่อกี้นี้นะ มันก็จะมาที่กระจกบานเลื่อนบานใหญ่ นะครับ ก็จะเข้ามาในห้องนอน เนี่ยครับ โอ้น้องเฟรมนอนสบายเลย ห้องกว้างมากนะ ถัดมาจากมุมห้องนอนนะครับ เดินไป ตรงไปขวามือเลยครับ ก็จะเป็นมุมสระ ว่ายน้ำนั่นเองครับ แต่ต้นไม้อาจจะบังหน่อยนะ ถัดมาจากมุมระเบียงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องรับแขกที่ลุงพลรีวิวตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ เนี่ยครับ โอ้ห้องนี้สวยงาม โอเคทุกคนห้องแรก 1369 เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปชมห้องที่ 2 กันต่อครับ 1368 ครับว่าจะเป็นยังไง ไปตามแม่น้อยไปเลยครับ บรรยากาศภายในห้อง 1368 ก็จะประมาณนี้นะครับ เข้ามาด้านในซ้ายมือก็จะเป็นกระจกนะครับ ส่วนห้องนอนนี่ครับลุงพลวนซ้ายให้ดูครับ ห้องนอนจะเป็นเตียง twin 2เตียงนะครับ ส่วนห้องน้ำเป็นยังไงเอ่ย ลักษณะห้องน้ำก็จะคล้ายๆ ห้องลุงพลนะครับ นี่เปิดบานพับออกมาได้ แล้วห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับห้องลุงพลนั่นเองโอเคเนี่ยครับ ห้องที่2ก็จะประมาณนี้นะครับแม่น้อยพาไปชมระเบียงหน่อย ระเบียงห้องนี้จะเป็นยังไง วิวก็จะคล้ายๆกันนะครับ อาจจะต่างกันที่จุดมุมมองแค่นั้นครับ มันก็จะเป็นวิวสระน้ำแล้วก็วิวสวน ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับห้อง 1368 กับ 1369 มันก็จะเชื่อมต่อกันนะครับแม่น้อยเปิดซินะครับ แต่ประตูมันจะเป็นประตูแยก2ฝั่งนะครับเนี่ยครับ เมื่อเปิดมาจากห้อง 1368 ก็สามารถเข้ามาในห้อง 1369 ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นาๆของน้องเฟรมก็น่าจะเมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงห้องที่ 3 กับห้องที่ 4 แล้วนะครับ คือห้อง 1162 กับ 1163 นะครับ ห้องนี้จะอยู่ชั้น 1 นะครับ ทุกคนไปครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในกัน สวยไม่แพ้กับห้อง 1 กับห้อง 2 แน่นอนไปครับ ขออนุญาตชมห้องหน่อยนะครับ ห้องนี้ชื่อห้องอะไรนะแม่
1163
1163 สุพิเลียนะครับ ห้องนี้เป็นห้องครอบครัว คุณแม่ซันนี่กับคุณพ่อนันนะครับไหนแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย ตัวเล็กชื่ออะไร ตัวเล็กชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร น้องอะไร น้องเชอเอามาคนพี่ชื่ออะไรครับ
Hello, my name is
ชื่ออะไรอ่ะภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยชื่ออะไร
พี่สิงห์ค่ะ
พี่สิงห์นะครับ โอเค ขอลุงพลรีวิวห้องหน่อยนะครับ โอเคครอบครัวนี้น่ารักนะทุกคนไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศห้องกันครับเดี๋ยวให้เด็กๆ3คนพาชมห้องน้ำก่อนเลยนะครับไปดูในห้องน้ำกันสิน้องเชอตามพี่เฟรมกับพี่สิงห์ไป ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ มีชักโครก
อันนี้ให้ได้
แล้วนี่อะไรลูก อันนี้คือ
ไม่จะสับสนจน
โอ้มี shower แบบนี้ด้วยนะครับ
แต่ถ้าตรง
นี่ทุกคนถัดมาด้านในห้องน้ำนะครับ เป็นอ่างแบบนี้เลยครับ ใช่อ่างชากุชิไหมลูก
ชอบ
โอ้โหแบบนี้เล่นน้ำกันสนุกสนานเลย
อาจจะไม่ใช่เท่าตัว
ใช่ <laughs> ทุกคนครับห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ยมันแบ่ง2โซนก็จริงนะ แต่หน้าต่างเนี่ยสามารถเปิดทะลุมองเห็นกันได้ครับไหนเด็กๆลองเปิดให้ทุกคนดูซินี่สวยงามมากครับ พอเปิดไปมุมนู้นก็จะเป็นวิวสระน้ำนะครับ คุณแม่ซันนี่ก็กำลังชมอะไรนะฮะ <laughs> ตอนนี้ชมห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาชมห้องนอนกันต่อเลยครับนี่ จริงๆไอ้ตรงเนี้ย มีให้เด็กๆไว้ข้ามมากกว่าเนาะสนุกสนานกันเลยทีเดียว ห้องนอนจะเป็นแบบ อันนี้มันเป็น king size ไหม จะเป็นแบบเตียงนอนแบบ twin นะครับ เตียงคู่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้เด็กๆพาลุงพลไปชมบรรยากาศ ด้านหน้าห้องกันหน่อยนะครับบานเลื่อนใช่ไหมบานเลื่อนด้วยไปลุยเลยลูก
โอ้ยเห็นสไลเดอร์เลย
ตรงนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับ
ไหนลูกตรงไหน ตรงนู้นเป็นสระว่ายน้ำโอ้ โอเค โอเคทุกคนและนี่คือห้อง superior ชั้นหนึ่งของครอบครัว แม่ซันนี่และ พ่อนันนะครับเอาบ๊ายบายหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปชมห้อง ต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ไปชมห้องสุดท้ายกันครับ1162ครับ ห้องนี้ก็เป็นห้อง superior เหมือนกันนะครับ ไปเลยนี่ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในห้องน้ำก่อนนะ ในห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับห้องที่3เมื่อตะกี้นี้นะครับ ถัดมาตรงนี้นี่เห็นไหมครับมีอ่างอาบน้ำแล้วตอนนี้เด็กๆก็ กระโดดเตียงกันแบบสนุกสนานเลย โอ้ตอนนี้เด็กๆกำลังสนุกสนานเลย อันนี้ก็เป็นตู้ใหญ่นะนี่ มีตู้เซฟด้วยโอเคเย็นเปิดตู้เย็นนี่เป็นตู้เย็นนะ เปิดตู้เย็นนะนี่เป็นตู้เย็นนะครับโอ้โห นี่ก็จะเป็นชั้นมีกาแฟนี่ครับ มีกระติกใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วไปชมเตียงกันครับนี่เตียง king size ครับห้องนี้ โอ้โหเตียงมันนุ่มขนาดนี้เลยลูกถึงกระโดดกันได้ลูกฮะ <laughs> เป็นไง
เตียงเขาพัง
โอ้โหสนุกสนานห้องนี้ก็โอเคนะแม่ เนี่ยครับใช่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> โอ้ยทุกคนครับเดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเขากระโดดเตียงสนุกสนานไปก่อนนะเดี๋ยวแม่น้อยพาชมวิวระเบียงหน่อยครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิวระเบียงห้อง ตัวนี้ห้อง1162นะครับก็จะคล้ายๆวิวระเบียงของห้อง1163นะครับ มุมนี้ก็จะเห็นสระน้ำนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับห้องที่ลุงพลมาพักครั้งนี้นะครับจำนวน4ห้อง โอเคครับทุกคนตอนนี้ได้เวลาเล่นน้ำแล้วครับที่นี่มีสระน้ำให้ได้เล่นแบบจุใจถึง3โซนเลยนะครับทุกคน
โซนที่ 1 โซนบาร์น้ำสระน้ำโซนนี้จะมีสไลเดอร์ให้เล่นสนุกถึง 3 จุด โซนนี้ลุงพลชอบมากที่สุดเลยครับ ขยับเข้ามาด้านในอีกนิดนึงครับ โซนที่ 2สระผู้ใหญ่ โซนนี้เด็กก็เล่นได้นะครับ แต่ควรใส่เสื้อชูชีพครับ โซนที่ 3สระน้ำติดชายหาดวิวทะเล มีสระเด็กด้วยนะครับ ลึก 60 เซน โซนนี้ช่วงเย็นบรรยากาศดีมากครับ ลำดับต่อไปมาชมเดอะแก๊งลุงพลเล่นน้ำสนุกๆกันดีกว่าครับ
นับ1 2 3พร้อมกัน1 2 3ยูฮู ป๋อมแปมเลยโอ้ สามคนนะลูกเห็นสามคนนะ
เค พี่เฟรมอยู่ตรงกลาง ว่าพี่เฟรมเป็นตากล้อง
เช็คกล้องก่อนเช็คกล้องก่อนเห็นสามคนเห็นสามคนโอเค หมุนก่อนหมุนก่อน โอเคลูก เป็นไงสนุกไหมโอ้โห
ไป
ไป ถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยโยนกล้องทิ้งได้เลยลูก ไม่เป็นไรเอา
ไม่ช่วยไม่ต้อง ช่วยอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่เป็นตากล้อง
ชิดกันชิดกันชิดกัน ดูกล้องก่อนดูกล้องก่อน
วาง
ลูกโอเค เป็นไงเป็นไงสองสาม ยูฮู โอ้โห บ๊ายบายก่อนเด็กๆหนึ่งสองสามลุย สองสามเริ่มเลยครับ โอ้โห สุดยอด ตอนนี้น้องเฟรมวิ่งมาชายทะเลแล้วครับวิ่งลงมาเลยลูกวิ่งลงไปเลยลุยกระโดดไปหาน้ำพุ่งนะลูก วู้ฮู้ เย้ โอ้โห โหขุดทรายไหนดูทรายได้หอยไหมได้หอยไหม โอเค โอ้แล้วน้องเชอทำอะไรเนี่ยน้องเชอเก็บหอยไหนได้กี่ตัวแล้ว โอ้โหได้หลายตัวแล้วครับทุกคนครับนะชายหาดที่ลุงพลอยู่ตรงนี้นะเห็นตึกที่อยู่ขวามือซ้ายมือลุงพลไหมครับ ขวามือเนี่ยก็คือ โมเวนพิกนะครับนี่ ส่วนซ้ายมือลุงพลตรงนี้นะครับก็คือโอเชียนมารีนาครับนี่ครับ จริงมันอยู่ใกล้กันแค่นี้เองนะแล้วก็โซนเนี้ยครับเป็นชายหาดที่น้ำทะเลเล่นได้นะครับผม
ชมบรรยากาศยามค่ำคืนที่โรงแรมลาวินทาบีชรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยากันครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ
สวัสดียามเช้าครับทุกคนเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเราตื่นกันแล้วครับสภาพห้องก็จะเละประมาณนี้ครับ <laughs> น้องเฟรมแปรงฟันอยู่นะครับน้องเฟรมบ๊ายบายหน่อยสิ โอเคไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ เดี๋ยวเราเดินไปกินข้าวทางนี้กัน เดินทะลุสระว่ายน้ำ หลังพลนี้คือสไลเดอร์นะ สไลเดอร์เกลียวที่เขาปิดครับ มารอบนี้อดเล่นเลย ตอนนี้น้องเฟรมกับแม่น้อยก็เดินถึงโซนสระน้ำ สระที่2แล้วนะครับ นี่ครับโอ้ดีใจดีใจถึงจุดทานข้าวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะครับ ที่นี่เขาบอกว่ามื้อเช้าบุฟเฟ่เนี่ยอร่อยขึ้นชื่อมากนะครับจากที่ลุงพลดูรีวิว จุดนี้จะเป็นปาท่องโก๋นะครับ ที่นี่ก็จะทอดกันสดๆเลยครับ เนี่ยครับแป้งปาท่องโก๋ครับทอดกันสดๆเลย กรอบนอกนุ่มในอร่อยครับกินร้อนๆนี่ก็จะเป็นติ่มซำครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ขนมจีบ นี่ก็จะเป็น นี่ครับแล้วก็ขนมจีนอ้าว ลุงนันนี่เองนึกว่าใครคุณเพิ่งลงมาเหรอ อ๋อโอเคโอเค ขนมจีนก็จะเป็น น้ำยากะทินะครับ น่ากินมาก โอเคทุกคนนี่คือโซนนอกนะเดี๋ยวไปชมโซนด้านในกันครับ จุดนี้จะเป็นโซนห้องแอร์นะครับที่อยู่ด้านใน ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้น้องเฟรมอยู่ตรงขนมปังปิ้งนะครับใส่เลยลูกโอเค นี่ ทุกคนครับวันนี้ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ ที่นี้ค่อนข้างแน่นเลยครับผมเข้ามาด้านในจะมีจุดตักอาหารอยู่หลายจุดเลยนะครับเดี๋ยวลุงพลพาไปชมครับว่ามีอะไรบ้างครับ จุดนี้กดน้ำดื่มก่อนเลยครับน้ำดื่มก็จะมีน้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลน้ำฝรั่งนะครับ น่ากินมากครับ จุดนี้จะเป็นผลไม้ ถัดมาก็จะเป็นพวกครีมนะครับแล้วก็มีฟรุตสลัดด้วยครับ ถัดเข้ามาจุดนี้จะเป็นสลัดบาร์นะครับ ก็จะมีซอสหลายอย่างเลยครับ ผักก็มีให้เลือกนะครับเยอะแยะมากมาย แล้วก็เบคอนครับ โซนสลัดบาร์ก็จะประมาณนี้นะทุกคน จุดนี้ก็จะเป็นไส้กรอกไก่ ไข่กวน ถัดมานิดนึงทุกคนตรงนี้เป็นไส้กรอกหมูกับเบคอนครับ เดี๋ยวไปชมจุดนี้กันต่อเลยครับ ส่วนจุดนี้จะเป็นเมนูไข่นะครับไข่ลวกไข่เจียวออมเล็ตต่างๆนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมใครอยากได้ไข่ดาวสุกหรือไม่สุกยังไงก็ สั่งพี่เชฟเขาได้เลยครับ นะครับ ตอนนี้ลุงพลมาถึงจุดพวกแกง พวกต้ม พวกผัดต่างๆแล้วนะครับ อันนี้อะไร ข้าวต้มครับก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องปรุงข้าวต้มนะทุกคน ถัดไปอีกจุดนี้ก็จะเป็น ผัดผักครับ แล้วก็ ผัดหมี่นะ ถัดมาก็จะเป็นข้าวสวย กับข้าวผัดไก่นะครับ ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งครับทุกคนยังมีของอร่อยเยอะเลยครับ อันนี้เป็นไก่อบซอสครับนี่ ไปต่อกันเลยครับกับ ฟักทองนะครับ แล้วก็ ถั่วยาวนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็น แกงกะหรี่หมูครับนี่โอ้ควันขึ้นควันขโมงเลย จุดนี้จะเป็นผัดเส้นต่างๆนะครับนี่ โอเค จุดนี้จะเป็นขนมปังนะทุกคนแล้วก็พวกคอนเฟกครับ จุดนี้ก็เป็นขนมปังเหมือนกันครับ จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยครับ ส่วนโซนขนมปังลุงพลแนะนำตัวนี้นะไอตัวครีมบูเล่เนี่ยครับ ตัวนี้นุ่มลิ้นมากครับ อร่อยด้วยนะครับ ก็ตักไปแต่ พอกินนะครับ นี่ครับ ฟืบ ตัวนี้อร่อย นี่ครับ ครีมบูเล่ จุดเค้กจุดนี้นี่แม่น้อยเขาตักไม่หยุดเลยนะทุกคน อร่อยเขาเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับโอเคครับทุกคนมื้อเช้าของพวกเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อิ่มมากๆเลยครับผมโอ้โห ใช่ ไอ ปลาท่องโกะครับอร่อยปลาท่องโกะจิ้มกับไอ้น้ำจิ้มใบเตยอ่ะใช่ไหมเนยสังขยาอร่อย
โอเคครับ สมควรแก่เวลาแล้วครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยว เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย